การวางเครื่องเสียงไม่จำเป็นจะต้องวางให้ได้ตรงกลางของชั้นวางเสมอไปนะครับ มันยังไงกัน ผมมีคำอธิบายครับ วันนี้ผมมีทริคง่ายๆในการปรับแต่งแล้วก็จูนเสียงมานำเสนอทุกท่านนะครับ ก็คือว่าเรามีชั้นวางอย่างนี้ แล้วเรามีเครื่องเสียงมาใหม่วาง ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องวางให้ใน center หรือตรงกลางของชั้นวางเสมอไปนะครับ เราอาจจะวางให้มาเยื้องไปข้างหน้าหน่อยนึง หรืออาจจะวางให้เยื้องไปข้างหลังหน่อยนึงก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชั้นวางนั้นเป็นสำคัญ การวางเยื้องมาข้างหน้า อาจจะได้เสียงอีกแบบหนึ่ง การวางเยื้องไปข้างหลังจะได้เสียงอีกแบบหนึ่ง เพราะว่า ตำแหน่งของชั้นวางเนี่ยมีความแตกต่างกัน ความแข็งแรงเนี่ยแตกต่างกัน ตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่อ่อนไหวต่อแรงสั่นสะเทือน มุมข้างหน้าหรือมุมด้านหลังอาจจะเป็นจุดที่อ่อนไหวต่อแรงสั่นสะเทือน ซึ่งขึ้นอยู่กับชั้นวางนั้นเป็นสำคัญนะครับ ท่านสามารถจูนเสียง system ของท่านได้ด้วยการปรับแต่ง ในการวางเครื่องเสียงของท่านครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะยกตัวอย่างการวาง preamp ให้นักเล่นทุกท่านได้ดูกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างด้วยการเอา preamp เครื่องนี้มาวางบนชั้นวางนะครับ ถ้านักเล่นส่วนใหญ่มันก็มักจะวางตรงกลางเลย แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดที่อ่อนไหวกับแรงสั่นสะเทือนมากที่สุด เพราะอะไรครับ เขาหนีจุดศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือน มีเสาคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ย รองรับมากกว่าในกรณีที่ท่านเยื้องมาข้างหน้าหรือเยื้องไปข้างหลังนะครับ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมยกออกมาปุ๊บ ลองเคาะดูนะครับตำแหน่งตรงกลาง เสียงจะค่อนข้างก้องสะท้อน ลองมาเคาะดูตำแหน่งบริเวณข้างหน้า สังเกตไหมครับ เสียงจะเดทกว่า เหมือนมีการแดมที่ดีกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงที่เคาะเนี่ยก็บ่งบอกถึงแรงสั่นสะเทือนที่มีกระทำต่อตัวเครื่องที่วางอยู่ข้างบนชั้นวางนี้ได้ครับ บริเวณท่านหน้าเนี่ย เสียงจะไม่ค่อยก้อง แรงสั่นสะเทือนก็จะมีน้อยกว่าตรงกลางสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลองฟังใหม่อีกครั้งนะครับ เสียงไม่ค่อยก้อง ตรงกลางเนี่ยก้องอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาอยู่ห่างจากเสาเท่าๆกัน มันไม่มีเสามารับแรงมารับความแข็งแรงครับ เหมือนบ้านนะครับ ถ้าเกิดมีเสากลางเนี่ยก็จะแข็งแรงหน่อย ถ้าบ้านไม่มีเสากลางบ้านเนี่ยก็จะอ่อนไหวตรงกลางครับ เพราะฉะนั้นเราก็วางเครื่องให้หนีจากตรงกลางมาข้างหน้าสักหน่อยนึง หรือไปข้างหลังสักหน่อยนึง แล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละ system เป็นการจูนเสียงได้นะครับ ลองฟังดู ถ้าวางได้อย่างเหมาะสม เสียงจะนิ่ง ตื้นลึกจะแยกแยะ น้ำหนักเสียงจะดีมีพลัง ถ้าวางแล้วไม่เหมาะสม เสียงก็จะ เหมือนต่อเนื่องลื่นไหลดี แต่น้ำหนักเสียงแยกแยะไม่ดี มิติโฟกัสก็ไม่ชัดเจน รายละเอียดปลายแหลมก็ไม่ชัดเจนด้วยเช่นกัน ลองดูได้ไหมครับ ไม่เสียหาย ไม่เสียสตังค์และได้ทักษะการฟังเพลงที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญก็คือ จูนเสียงให้ได้ความต้องการตามแต่ละท่าน ว่าจะชอบเสียงแบบไหน วางอย่างไร นี่คือการเล่นเครื่องเสียงอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ Line @อัศวโสภณ